สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นของวันนี้ เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ สิงห์จ้องรวบโฟฟาน่าและก็ดุมฟรีให้ได้พร้อมกันในครั้งนี้ โดย chelsea กำลังเดินหน้าปิดดิวเวสลีย์โฟฟาน่ากองหลังของทางเลสเตอร์ซิตี้และก็เดนเซลดุมฟรีของอินเตอร์มิลานให้ได้รวดเดียวสองราย โดยโทมัส ทูเคิลกุนซือ chelsea ต้องเปลี่ยนหน้าเป้าใหม่นะฮะในการไล่ล่าเซนเตอร์แบ็กมาเพิ่มหลังพลาดได้ตัวชูกุนเด้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสที่ย้ายจากทางเซบีย่าไปร่วมทีมบาร์เซโลนาโดยทางดิแอตแลนติกสื่อดังรายงานข่าวว่า chelsea กำลังเจรจาคว้าตัวโฟฟาน่าและก็ดุมฟรีในราคารวม แปดสิบถึงแปดสิบห้า ล้านปอนด์ทัพสิงห์บลูอาจจะเสนอส่งนักเตะแนบไปกับสัญญาฉบับเดียวด้วยเพื่อจะลดค่าตัวทั้งคู่ลงมาแต่สื่อดังกล่าวไม่ได้เปิดเผยว่านักเตะมีคนใดคนหนึ่งอยู่ในข่ายเป็นของแถมบ้างไหมซึ่งซัมเมอร์นี้นะฮะทาง chelsea ก็เสริมผู้เล่นหน้าใหม่ไปแล้วถึงสองรายด้วยกันคือราฮิมสเตอร์ลิงปีกทีมชาติอังกฤษที่ได้มาจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็คาริดูคูลิบารีกองหลังทีมชาติเซเนกัลที่ได้มาจากทางนาโปลีในครั้งนี้ สิงห์หวังใช้สองตัวเลือกช่วยปาดหน้าผีแย่งแฟรงกี้นะ โดย chelsea วางแผนเสนอสองนักเตะเป้าหมายของบาร์เซโลนาหวังปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแย่งตัวแฟรงกี้เดยองกองกลางชาวดัชโดยเดลี่มิลเลอร์สื่อของอังกฤษรายงานข่าวว่า chelsea วางแผนเสนอมาร์กอส อารอนโซกับทางเซซ่า อาร์เซริโกตาสองกองหลังชาวสเปนอยู่ในข้อเสนอขอซื้อเดยองเพื่อจะชนะใจบาร์เซโลนาให้จงได้โดยทางอารอนโซกับทางอาร์เซริโกตาได้รับความสนใจจากทางบาร์เซโลนาในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้อยู่ก่อนหน้านี้แล้วแต่การได้ชูกุนเด้มาจากทางเซบีย่าก็ทำให้บาร์ซ่านั้นหมดความสนใจในรายหลังที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและก็แบ็กขวาในครั้งนี้ ทั้งนี้เดยองตกอยู่ในความสนใจของ Manchester United มาอย่างยาวนานตั้งแต่ตลาดซัมเมอร์เปิดทำกันแล้วแต่จนถึงเวลานี้ยังไม่ประสบความสำเร็จจึงเป็นการเปิดประตูให้ chelsea ได้ทดลองการเจรจากับทางบาร์เซโลนาดูบ้างและหวังว่าการมีอารอนโซกับทางอาร์เซริโกตาอยู่ในข้อตกลงน่าจะทำให้มีโอกาสมากยิ่งขึ้นนะ สำหรับทางบาร์เซโลนาพร้อมขายเดยองเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหากได้ค่าตัวตามที่ต้องการเพราะขณะเดียวกันก็ทุ่มเงินคว้าตัวบรันโดซิวากองกลางทีมชาติโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ซิตี้นักเตะที่ตรงสเปคของเทรนเนอร์ชาบีเอร์นันเดสในครั้งนี้ สิงห์สะดุ้งจิ้งจอกติดป้ายราคาโฟฟาน่าจำนวน แปดสิบห้า ล้านปอนด์ในครั้งนี้นะ โดยเลสเตอร์ซิตี้แสดงความหนักแน่นไม่ต้องการจะขายเวสลีย์โฟฟาน่าด้วยการตั้งราคาสุดตะลึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์หลังจากกองหลังชาวฝรั่งเศสได้รับความสนใจจากทาง chelsea โดยทางเดลี่เมลสื่ออังกฤษรายงานข่าวว่า chelsea เปิดการเจรจากับทางเลสเตอร์ซิตี้เพื่อสอบถามเรื่องโอกาสในการคว้าตัวโฟฟาน่าเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีแต่คำตอบที่ได้รับคือการเรียกค่าตัวมหาศาลจำนวน แปดสิบห้า ล้านปอนด์เลยนะ เหตุผลที่ทางเลสเตอร์ตั้งค่าตัวโฟฟาน่าสูงมากนี้ก็เพราะว่าใช้เงินสูงถึง สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ซื้อมาจากทางแซงเอเจียนเมื่อสองปีที่แล้วและเมื่อต้นปีได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ระยะยาว ห้า ปีออกไปทำให้อายุสัญญาในถิ่น King Power Stadium จะไปสิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้ สำหรับทาง chelsea ยังคงต้องการเซ็นเตอร์แบ็กมาเพิ่มอีกรายแม้ได้คาริดูคูลิบาลีทีมชาติเซเนกัลมาจากทางนาโปลีแต่ช่วงซัมเมอร์นี้เสียกำลังหลักที่หมดสัญญาไปสองคนคือฮันโตนิโอ เบรติเกอร์กับทางอันเดรสคิเทนเซน โดยก่อนหน้านี้ chelsea เพิ่งจะอกหักพลาดคว้าตัวชูกุนเด้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสที่เลือกบาร์เซโลนาทำให้ต้องหันกลับไปหาเป้าหมายเดิมมิลานสกิเนียเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสโลวาเกียของอินเตอร์มิลานและก็ยังหวังพ่วงเดนเซลเดมฟรีวิงแบ็กขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์อีกหนึ่งรายอีกด้วยนะในครั้งนี้ chelsea ปาดเรือคว้ากูกูเรยาโดย chelsea กำลังเจรจาไบรตันเพื่อจะคว้าตัวมาร์คกูกูเรยาไปร่วมทีมตามการรายงานจากทางดีอาร์เอนติก โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ความสนใจฟูลแบ็กทางซ้ายชาวสเปนรายนี้เป็นอย่างมากซึ่งมีความพยายามเจรจาดึงตัวไปครองแต่ติดปัญหาที่ไบรตันต้องการเงินไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์โดยล่าสุดทางเดวิดเออร์สตีนนักข่าวจากทาง The Atlantic ระบุมาว่าสิงคราม chelsea กำลังเจรจาเพื่อหวังจะปาดหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการดึงกูกูเรยาร่วมงานในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะยังไม่มีข้อตกลงแต่การหารือนั้นกำลังดำเนินการไปได้ด้วยดีฝั่งเรือใบสีฟ้ายืนกรานว่าไม่พร้อมจะจ่ายเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อแลกกับแบ็คควาย ยี่สิบสี่ ปีขณะที่ไบรตันไม่ยอมลดราคาลงมาแต่อย่างใดเพราะสโมสรไม่เดือดร้อนเรื่องเงินแถมมีสัญญายาวกับนักเตะทำให้ทั้งสองทีมยุติการเจรจาตอนนี้กลายมาเป็น chelsea ที่กำลังเจรจากับทางนกนางนวลเพื่อหาข้อมูลหรือว่าข้อตกลงในการดึงกูกูเรย่าไปร่วมทีมซึ่งมีการรายงานเสริมจากทางฟาบิซิโอ โรมาโนระบุว่าสิงคราม chelsea พร้อมใส่เลวี่โควิลเข้าไปในการหารือในหนนี้นักข่าวจากอิตาลีได้เผยต่อไปนะว่า chelsea ยังติดต่อจอสโก กราดิโอกองหลังแอร์บาเรซิกมาร่วมไปถึงเวสลีย์โฟฟาน่าแนวรับจากทางเลสเตอร์ซิตี้อีกคนกันอีกด้วยนะ สื่อสเปนเผย chelsea เตรียมจะยื่นซื้อเดยองบาร์เซโลนาปรองเงินเอาเงินก้อนไปทาบทามแบรนโดต่อนะ โดยสปอร์ตสื่อสเปนรายงานข่าวนะว่า chelsea เตรียมยื่นข้อเสนอซื้อแฟรงกี้เดยองกองกลางชาวดัชวัย ยี่สิบห้า ปีของบาร์เซโลนาในเร็ววันนี้โดยทางช็อตโบรีประธานสโมสรคนใหม่ของ chelsea เดินทางไปพบกับทางชนลาบอกต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมซึ่งสปอร์ตอ้างนะว่าตอนนั้นโบลี่เสนอจะส่งเซซ่าอาร์เซริโกต้าและก็มาโกสอารอนโซสองกองหลังย้ายสู่ถิ่นคัมนูและขอไฟเขียวจากบาร์เซโลนาเพื่อเจรจากับเดยองแต่สุดท้ายแผนดังกล่าวล่มไปเพราะแผนซื้อนักเตะของ chelsea ก็ไม่เป็นไปตามที่เป้าหมายที่วางเอาไว้เนื่องจากพลาดคว้าตัวบราฟินญาและก็ชูกุนเด้ เพราะโดนบาซ่าตัดหน้าซะอย่างนั้นสำหรับทางเดยองตกเป็นประเด็นร้อนในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากบาซ่าต้องการจะขายเขาออกจากทีมเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยโดยมี Manchester United เป็นเป้าหมายหลักโดยมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณราว แปดสิบ ล้านยูโรหรือ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท และบาซ่าเองก็พร้อมรับข้อเสนอของปีศาจแดงแต่ตัวเดยองนั้นยังลังเลที่จะย้ายท่ามกลางข่าวลือนะว่าเขาอาจจะสนใจไป chelsea หรือบาเยิร์นมิวนิกมากกว่าในครั้งนี้ รายงานข่าวระบุได้ว่าบาซ่าขายเดยองออกจากทีมได้บาซ่าก็พยายามจะขอซื้อเบอร์นาร์โดซิลวากองกลางชาวโปรตุเกสของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปเลยนะ chelsea คว้านายทวารดาวรุ่งมะกันมาร่วมทีมรอย้ายอย่างเป็นทางการมกราคมปีหน้า โดย chelsea บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวกาเบรียลกาก้า ซาโรดิน่านายทวารวัยสิบแปดปีชาวอเมริกันเชื้อสายโปแลนด์ของทีมชิคาโกไฟในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริการ่วมทีมมาแล้วโดยจะจ่ายค่าตัว สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ สามร้อยสามสิบ ล้านบาทและก็ปล่อยให้ซาโรดิน่าเล่นในชิคาโกไฟจนจบฤดูกาลเมเจอร์ลีกซะก่อนค่อยจะย้ายมาร่วมทีม chelsea อย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า โดยก่อนหน้านี้ทางซาโรดิน่ามีข่าวลือหนาหูกับทางเรอัล มาดริดนะฮะและก็มีการรายงานมาว่าหลังจากชุดขาวได้ยื่นข้อเสนอซื้อนายทวันดาวรุ่งเมื่อเดือนที่แล้วแต่โดนชิคาโกไฟปฏิเสธแม้ว่าเอเจนต์ของซาโรดิน่าจะยืนยันนะว่าเขาฝันอยากจะไปเล่นให้กับทางมาดริดก็ตามในครั้งนี้ แต่คาดกันว่า chelsea ประสบความสำเร็จในการคว้าตัวซาโรดิน่าเนื่องจากท็อดโบรีเจ้าของใหม่ของทีมเป็นชาวอเมริกาที่มีสายสัมพันธ์ในวงการกีฬาเมืองมะกันอยู่ด้วยนั่นเองนะในเวลานี้ สิงห์เสนอแวนเนอร์เพื่อลดค่าตัวกาดิโอรา โดยงานนี้นะผมทาง chelsea กำลังพยายามเสนอติโมแวนเนอร์กลับไปให้กับทางแอร์แบไลซิกและก็อาจจะใช้กองหน้าทีมชาติเยอรมนีเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอขอซื้อยอสโกกราดิโอ โดย chelsea ต้องการคว้าตัวกราดิโอกองหลังทีมชาติโครเอเชียของแอร์แบไลซิกอยู่ก่อนหน้านี้แล้วและก็วางแผนเสนอแวนเนอร์กลับไปให้ทีมดังบุนเดสลีกาเยอรมันเพื่อเป็นการลดค่าตัวของดาวรุ่งไวส์ปีซึ่งทางเดลี่เมลสื่อของอังกฤษรายงานข่าวว่า chelsea หมดความอดทนกับแวนเนอร์ที่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งในพรีเมียร์ลีกได้เลยไม่เพียงแค่เสนอกองหน้าทีมชาติเยอรมนีกลับไปให้กับทางไลซิกแต่ยังเสนอเป็นทางเลือกให้กับทางจูเวนตุสที่ก่อนหน้านี้มีข่าวแสดงความสนใจเพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ สำหรับทางแวนเนอร์ย้ายจากทางไลซิกมาอยู่กับทาง chelsea ค่าตัวก็มหาศาลนะฮะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ซีซั่นแรกนั้นยิงไปเพียงแค่ หก ประตูจากทั้งหมด สามสิบห้า เกมพรีเมียร์ลีกและซีซั่นต่อมายิงไปเพียงแค่ สี่ ประตูจากทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เกมพรีเมียร์ลีกรวมแล้ว สอง ฤดูกาลยิงไปทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ประตูจากทั้งหมด แปดสิบเก้า เกมรวมทุกรายการในครั้งนี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ